เดี๋ยวนี้เราจะมีเซตไฟแบบบอกเลยว่ามันเป็นเซตไฟที่น่าเล่นมากๆในตอนนี้นะครับสำหรับคนเริ่มต้นหรือเอาไปใช้ประกอบสำหรับในงานมืออาชีพจริงจังก็เอาไปใช้ได้นะรวมถึงเทคนิคเล็กๆน้อยๆนะครับที่จะเป็นกิมมิคเอามาเล่นในคอนเทนต์นี้ด้วยใครอยากสนใจเรื่องไฟเรื่องการจัดไฟเรื่องอะไรห้ามพลาดคอนเทนต์นี้เลย Amaran นะครับแบรนด์นี้ผมบอกเลยว่าอันนี้มันเป็นแบรนด์ระดับโลกนะครับที่จะมาคุยกันวันนี้ถามว่าความน่าเชื่อถือมันให้ในเรื่องของอะไรเอาแบบคร่าวๆก่อนเลยเรื่องของไฟเนี่ยหัวใจหลักเลยคือความเป็นอิเล็กทรอนิกส์มันมีเรื่องของงานประกอบและค่าความเสถียรความตรงความแม่นยำของไฟกับค่า ซี อาร์ ไอ กับ ที แอล ซี ไอ ก่อนนะครับที่มันตรงมากๆเป็น character ของไฟยี่ห้อนี้เลยนะครับ ย้อนกลับมาพูดถึงตัวไฟที่อยู่ในมือผมตอนนี้นะครับอันนี้เป็น Amaran Pano หกสิบ ซี เป็นไฟที่เป็นลักษณะเหมือนแผง แอล อี ดี นะครับแต่ว่าให้กำลังแรงสุดๆมาดูฟังก์ชันมันมันมีอะไรบ้างนะครับหลักๆกำลังไฟ หกสิบ วัตต์ความสว่าง หกพันสองร้อยเก้าสิบ ลักอันนี้ตามสเปคนะครับที่เขาเคลมมาแน่นอนสามารถควบคุมผ่านแอปพลิเคชันนะครับเวลาเราตั้งไว้เราก็ไม่ต้องเดินไปเปิดปิดเองนะแต่ว่าอันนี้ต้องบอกก่อนว่ามันไม่ได้ใช้แบตเตอรี่นะครับ คุณต้องใช้ลักษณะของ ยู เอส บี ซี นะครับที่เสียบเข้าไปซึ่งเขาก็จะมีปลั๊กมาให้ด้วยนะครับเสียบเข้าไปแล้วมันก็จะมีแกนล็อกแล้วสามารถใช้ power bank จะเป็นแบต V-mount เป็นแบตอะไรสามารถมาต่อเป็น ยู เอส บี ซี พอร์ตธรรมดาเนี่ยครับใช้ได้นะครับอันนี้อุณหภูมิสีมีตั้งแต่ หนึ่งพันแปดร้อย นะครับจนถึง สองหมื่น ดังนั้นอุณหภูมิสีมันเล่นได้เยอะมากนะครับมี Quick Operation Mode นะครับสมมุติว่าเราอยากเปลี่ยนไปเป็นฟังก์ชันอื่นเราก็สามารถจะเปลี่ยนจาก panel ข้างหลังนี้ได้เลยแล้วก็เป็นเอฟเฟกต์ที่เราใช้กันบ่อยๆอย่างพวกทีวีเป็นจังหวะการเต้นเป็น strobe เป็นพวกระเบิดไฟฟ้าฟ้าผ่าลองดูน้องทีมงานเรา acting กับเอฟเฟกต์หน่อย
ข่าวด่วน เตือนภัยฆาตกรต่อเนื่อง ขณะนี้เจ้าหน้าที่ตำรวจอยู่ในระหว่างการไล่ล่าฆาตกรต่อเนื่องที่ก่อเหตุในหลายพื้นที่ โดยผู้เสียชีวิตล้วนเป็นหญิงโสดที่อาศัยอยู่คนเดียวทั้งสิ้น การฆาตกรรมเกิดขึ้นในช่วงเวลากลางคืน ผู้ก่อเหตุมีพฤติกรรมบุกเข้าไปในบ้านโดยไม่มีร่องรอยงัดแงะ สันนิษฐานว่าอาจมีการเฝ้าติดตาม ทางตำรวจเร่งติดตามตัวผู้สงสัย โดยกระจายกำลังตรวจตราพื้นที่เสี่ยง และตรวจสอบกล้องวงจรปิดในจุดเกิดเหตุ โปรดติดตามข่าวอย่างใกล้ชิด และดูแลความปลอดภัยของตนเองและคนรอบข้างด้วยค่ะ
อย่างในตัวอย่างเนี้ยครับเราลองให้ทีมงานเราลองนั่งดูหนังแล้วเราก็ลองเอาเจ้าตัว Amaran สามร้อย ซี นะครับมาจัดใส่โดมหนึ่งร้อยยี่สิบนะให้แสงที่นุ่มละมุนนะครับเอามาตัดเป็น key light แล้วเราก็จะเอาตัว Pano หกสิบ ซี มาวางมาเป็น backlight นะครับให้ตัวแบบเด่นออกมาจาก background แล้วก็ใช้อีกหนึ่งดวงจำลองเป็นแสงทีวีอย่างเงี้ยครับจำลองเป็นเอฟเฟกต์ทีวีสะท้อนมาที่หน้า ประมาณนี้ พอ feeling นักแสดงเปลี่ยนไปนะครับเราก็สามารถที่จะปรับไฟให้มันเป็นไฟสีๆนะครับเป็นอารมณ์เหมือนแบบโรคจิตแล้วก็วิปริตขึ้นมาอารมณ์แสงที่มัน feeling ที่มันเปลี่ยนไปแล้วก็ลองเปลี่ยนตรงนี้ได้นะครับและอันนี้เราลองใช้เอฟเฟกที่เป็นลักษณะของรถตำรวจนะครับ police car อ่ามันก็จะเป็นให้อารมณ์ของเหมือนแบบรถตำรวจกำลังตามมาประมาณนี้ แล้วเราอาจจะมาจัดในอารมณ์เหมือนแบบแสงแข็งๆยิงจากด้านข้างเป็น contrast เหมือนอารมณ์แบบว่า horror หรือว่าเป็นอารมณ์แบบว่าที่กำลังหวาดกลัวสะพรึงกลัวงั้นจะเห็นว่าจริงๆแล้วอย่างเรื่องของไฟเนี่ยมันแค่ไฟเล็กๆอันเนี้ยแต่ว่าพวกฟังก์ชันที่เขามีไม่ว่าจะเป็น อาร์ จี บี เอยหรือว่าจะเป็นพวกฟังก์ชันเอฟเฟกเนี่ยเราก็สามารถเอามาเล่นลูกเล่นทำพวกหนังสั้นหรือว่ามาทำคอนเทนต์สนุกๆได้ค่อนข้างจะหลากหลายกับแค่ไฟดวงเล็กๆดวงเดียวนะครับและกำลังมันที่สำคัญคือมันค่อนข้างกำลังแรงด้วยและอีกอันหนึ่งจุดที่ผมชอบมากที่สุดก็คือมันมีพัดลมด้วยนะครับแน่นอนว่าไฟที่กำลังแรงขนาดนี้ถ้าไม่มีพัดลมไฟมันร้อน heat ไม่ไหวนะครับซึ่งพัดลมของอันเนี้ยตอนเมื่อกี้ผมเปิดผมยังไม่รู้เลยว่ามันติดแล้วเพราะว่าเสียงมันเงียบมากนะครับซึ่งไฟเล็กขนาดนี้เอามาทำอะไรเอามาใช้เป็น key light เอามาจัดสตูดิโออย่างที่ทุกคนเห็นได้เลยนะครับเดี๋ยวผมจะลองเทียบให้ดูตอนนี้เนี่ยแสงที่ทุกคนเห็นเนี่ยครับเป็นแสงที่มาจากไฟดวงใหญ่นะครับตอนนี้เราใช้เนี่ยจะเป็นตัว Amaran สามร้อย ซี ไว้นะครับผมจะประกอบ softbox อันเล็กๆของมันก่อนนะครับแล้วก็เดี๋ยวผมจะเอาขึ้นแล้วเดี๋ยวลองเทียบกับดวงใหญ่ดูว่าเป็นยังไงงั้นตอนนี้ที่ทุกคนเห็นเนี่ยเราจัดมาจาก Pano หกสิบ ซี นะครับทั้งตัวนี้แล้วก็ตัวด้านบน hair light ข้างบนนะครับเราก็ใช้แค่ หกสิบ ซี ก็สามารถจะจัด lighting ได้ซึ่งจริงๆต้องบอกว่าเราไม่ได้เอาแค่มาลองจัดตรงนี้นะครับเราออกไปใช้ในงานเราจริงๆมาแล้วด้วยนะครับก็ด้วยความที่งานเราเนี่ยเราทำงาน production วิดีโอเนาะมันอาจจะต้องใช้ไฟดวงใหญ่อะไรกันบ้างแต่ว่าไฟดวงเล็กเนี่ยเราก็สามารถจะเอาไปเติมในบางมุมเพื่อให้สร้างซีนมาได้นะครับซึ่งดังนั้นผมมองว่าไฟดวงนี้โดยรวมของฟังก์ชันมันเนี่ยมันก็เหมาะเป็นไฟเริ่มต้นในการทำงานนะครับอย่างถ้าเกิดว่าเป็นผมจัดเซตเนี่ยผมอาจจะมีอย่างพวกนี้เอาไว้ หนึ่งถึงสอง ตัวนะครับแล้วก็เพิ่มกำลังไฟเอาไว้อีกสักตัวหนึ่งเป็นไฟดวงใหญ่อย่างดวงนี้ที่เราเอามากันก็จะเป็นตัวสามร้อยนะครับซึ่งสามร้อยเนี่ยถือว่ามันเป็นกำลังไฟที่ค่อนข้างเยอะอย่างที่เราได้มาก็จะเป็นเจ้าตัว Amaran สามร้อย ซี ข้อดีอย่างที่บอกก็คือคล้ายๆกับตัวนี้เลยก็คือมันสามารถจะเปลี่ยนอุณหภูมิไฟนึกภาพเป็นไฟที่สมบูรณ์แบบมากยิ่งขึ้นในกำลังประมาณสามร้อยวัตต์นะครับมาแกะกล่องดูอุปกรณ์มานิดนึงนะคืออันนี้มันเป็น setup ที่ครบครันมากๆเนี่ยชอบมากนะครับมันจะเป็นเหมือนแบบเป็นแผ่น soft แสงมาให้นะครับซึ่งสามารถมันไม่ใช่เป็นแผ่นใสๆนะมันมีแผ่นแล้วมันมีตัวล็อกของมันเนี่ยเราเอามาเนี่ยแล้วมาเกี่ยวเกี่ยวล็อกกับมันได้เลยนะครับซึ่งมันก็อาจจะเอาไว้ soft แสงระดับหนึ่งแล้วก็มี softbox ที่สามารถพับได้นะครับ อยู่ในกล่องเลยมาเป็น softbox อย่างเมื่อกี้ที่เราลองใส่ให้ดูแล้วนะครับแล้วก็มีขาไฟ ซึ่งถือว่าเป็นขาที่สำหรับผมน้ำหนักเบาแล้วตัวกระเป๋ามันเนี่ยก็คือมันมาเป็นเซตแบบสองชุดเลยนะครับอย่างน้อยเริ่มต้นเนี่ยเราก็ซื้อไอเนี่ยเอาไว้ชุดหนึ่งก่อนหรือมีงบสักหน่อยคุณขยับเอาไฟดวงใหญ่สักดวงหนึ่งอย่างที่เราเอามาก็คือจะเป็นเจ้าตัว Amaran สามร้อย ซี อย่างที่ผมแนะนำไปนะครับแล้วก็มันก็มีอุปกรณ์เสริมของมันมาด้วยนะครับก็คือจะมี Octodome ร ร้อยยี่สิบ ก็คือเป็นโดมขนาดใหญ่ อันนี้จะให้แสงที่นุ่มนวลมากๆนะครับซึ่งมันเป็นขนาดที่กำลังดีเลยก็คือเป็น softbox ทรงแปดเหลี่ยมประมาณ หนึ่งร้อยยี่สิบ เซนแล้วก็อีกอันหนึ่งที่เราเอามาใช้ อันนี้เป็นอุปกรณ์เสริมนะครับก็คือ softbox ทรง lantern นะครับที่จะเป็นทรงกลมๆเพื่อให้แสงมันกระจายรอบๆนะครับหาซื้อที่ไหนสามารถไปดูได้ที่ Big Camera นะครับทุกสาขาไปดูได้เลยรวมอุปกรณ์งานวิดีโอเต็มไปหมดรวมถึง Amaran นะครับแบรนด์ไฟระดับโลกนะครับที่ส่งเจ้าตัวนี้มาให้เราลองใช้นะครับเจ้าตัว Amaran Pano หกสิบ ซี ลองไปถามที่ Big Camera แล้วกันราคาก็แล้วแต่โปรโมชั่นเขาก็มีตลอดนะครับเราไว้เจอกันครับ